French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
Commander une pizza โทรสั่งพิซซ่า สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit เราขอแนะนำให้ไปฟังบทเรียนเก่าๆก่อนนะคะ เราทำ playlist ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ช่วยกันกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาหัดเรียนหัดอ่าน หัดฟังภาษาฝรั่งเศสไปด้วยกัน วันนี้เรามีคำศัพท์ vocabulaire แล้วก็บทสนทนา conversation ที่น่าจะสามารถนำไปใช้ในการสั่งพิซซ่าไปกินที่ร้านหรือโทรไปสั่งนะคะ เราจะได้รู้จักกับคำศัพท์ที่เราน่าจะได้เห็นในเมนูของพิซซ่านะคะ มี les ingrédients ที่โดยทั่วไปในพิซซ่าเขาจะใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการรู้จักคำศัพท์ที่น่าจะมีอยู่ในพิซซ่ากันนะคะ ส่วนประกอบ ดูคำศัพท์คำแรกดูที่ชื่อคลิปก่อนนะคะ commander une pizza commander ก็คือ verbe commander รูป infinitif นะคะ ไม่ได้ผันกับประธานใดๆ ก็คือแปลว่าสั่ง ก็คือสั่งให้ใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ C O M M A N D E R commander นะคะ une pizza ก็พิซซ่ามีคำนำหน้านามเป็น une แสดงว่าเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะใส่คำขยายอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพิซซ่าต่อไปในประโยคนะคะ ก็คือต้องใส่ e à la fin ก็คือต้องใส่ตัว e เข้าไปเพื่อเป็นเพศหญิงนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์สีส้มๆ ทางขวามือนะคะ ตัวใหญ่ๆ la carte ก็คือรายการอาหารนั่นเอง เราเห็นภาษาไทยใช้คำว่าเมนูเมนูมั้ง แต่คือในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเมนูจะเป็นเซตอาหาร คือเขาจัดชุดจัดเซตมาเป็นเมนู ก็คืออาจจะมีentrée ก็คือ hors d'œuvre plat ก็คือจานหลักนะคะ แล้วก็dessert ก็คือของหวาน แล้วก็มีboisson ก็คือเครื่องดื่ม ก็คือจัดเป็นเซต เมนูเซตหนึ่งนี่ก็คือไม่จำเป็นต้องมีครบ 4 อย่างนะคะ ก็คืออาจจะเป็นมี 2 อย่างเป็นแค่ plat กับ boisson หรือว่าอาจจะเป็น plat กับ dessert หรือว่าอยากจะเลือก entrée plat อะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่เมนูเขาจัดกัน ทีนี้คำว่า la carte C A R T E ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แปลว่ารายการอาหาร ก่อนจะดูรายการอาหารเรามาดูส่วนประกอบที่อยู่ในพิซซ่าก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวในรายการอาหารมันจะมีชื่อส่วนประกอบ Des ingrédients ingrédients ก็เขียนงี้ค่ะ E N G R E accent aigu D I E N T ในที่นี้มีคำนำหน้านามเป็น des ก็แสดงว่าเป็นรูปพหูพจน์ ดังนั้น ingrédient ก็ต้องเติม s นะคะ แปลว่าส่วนประกอบวัตถุดิบ เดี๋ยวมาเริ่มดูคำแรกเลยนะคะ Du jambon แปลว่าแฮม มีคำนำหน้านาม หรือที่เรียกว่า déterminant นะคะ เป็น du ก็แสดงว่าเป็นคำนามเพศชาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาแผ่นเดียวเป็นแฮมแผ่นเดียวก็ une tranche de jambon ก็แฮมหนึ่งแผ่น tranche แปลว่าแผ่นนะคะ ต่อไปรูปข้างบนนะคะ un poivron ก็คือพริกหวานนั่นเองนะคะคำนำหน้านามเป็น un ก็คือคำนามเพศชาย ถัดมา un fromage F R O M A G E fromage ประเทศฝรั่งเศสมี fromage เป็นพันชนิดเลยนะคะ มีคำนำหน้านามเป็น un แสดงว่าเป็นคำนามเพศชาย ต่อมา une tomate แปลว่ามะเขือเทศ มีคำนำหน้านามเป็น une ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ถัดมา un oignon oignon เขียนว่าอัวยง แต่ว่าคือเขาไม่ออกเสียงว่าอัวยงนะคะ เขาจะออกเสียงว่า oignon oignon ตัวเสียงตัว e มันไม่ใช่ o e อ่ะ มันจะเป็นเสียง o ไปเลยอ่ะ oignon นะคะ un oignon ก็เป็นคำนามเพศชาย ต่อมา un champignon ก็คือเห็ดนั่นเอง อ๋อ oignon แปลว่าหัวหอมใหญ่นะคะ un champignon ก็คือเห็ด แต่อันนี้คือเป็นเห็ด เห็ดสีขาวๆ เขาเรียกว่า champignon de Paris เห็ดที่ใส่อยู่ในพิซซ่าเนี่ย ที่นี่ที่เราเห็นมันจะเป็น champignon de Paris ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเห็ดสีขาวๆกลมๆ เหมือนที่เราเห็นที่ประเทศไทยก็คือเป็นเห็ดกระป๋องที่เขาใส่กระป๋องขายอะค่ะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบใส่กระป๋องมันก็ไม่ขาวแล้วอะพอเข้าไปอยู่ในกระป๋องใส่น้ำลงไปหมักไว้เก็บไว้นานๆเนี่ยมันก็ไม่เลยไม่ขาวนะ จริงๆเป็นเห็ดกลมๆสีขาวๆนะคะคำสุดท้ายนะคะ ในส่วนของ les ingrédients ภาพสุดท้าย la crème fraîche ก็คือครีมสด มันจะมาในรูปแบบเป็นกระปุกอะค่ะ แล้วมันก็จะเหมือนเป็นครีมครีมอะอ๋อ นึกถึงครีมสดที่กินกับสตรอเบอรี่อะค่ะ นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ ต่อมา อ๋อจะมีคำศัพท์แยกย่อยที่ยังเป็น ingrédient ที่น่าสนใจอยู่นะคะ ข้างล่างนะเป็นตัวหนังสือแต่ไม่มีรูป Une boulette de bœuf assaisonnée ก็คือ une boulette B O U L E T T E boulette แปลว่า มันเหมือนกับ meatball meatball ก็คือ boulette de bœuf bœuf ก็คือเนื้อวัวนะคะ แต่จริงๆตัวอักษร O กับ E เนี่ย B O E U F ใช่ไหมคะ bœuf แต่ว่าจริงๆมันเป็นตัวอักษรที่เป็น O กับ E ติดกัน แต่นี้เราถามชาวฝรั่งเศสแล้วอะเขาบอกว่าแต่จริงๆคนเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะต้องเป็น O กับ E ติดกันก็เขียน O E U F อย่างเงี้ยก็โอเคค่ะ Assaisonné ก็คือปรุงรส คือปรุงแต่งรสลงไปเหมือนกับหมักไว้อย่างเงี้ยนะคะ Boulette de bœuf assaisonnée ก็คือ meatball ที่ปรุงรส นี่ก็อาจจะเป็นส่วนผสมในพิซซ่านะคะ แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่า assaisonné มีตัว e ลงท้ายก็คือขยายคำว่า boulette เพราะว่าเราพูดถึง boulette ถูกไหม แล้ว boulette เนี่ยเป็นคำนามเพศหญิง une boulette ดังนั้นคำขยายที่เป็น adjective เนี่ยก็จะต้องเติม e ก็เป็น une boulette de bœuf assaisonnée ที่มีตัว e ลงท้าย ถัดมา du poulet rôti แปลว่าไก่ย่าง poulet แปลว่าไก่นะคะ rôti แปลว่าย่าง คือของที่เอาไปย่างมานะคะ ก็ rôti ย่างแบบที่หมุนๆแบบที่ฝรั่งเขาทำกันนะคะ เป็นเตาย่างหมุนๆนะ มีคำนำหน้านามเป็น du ดังนั้นก็ต้องเป็นคำนามเพศชายนะคะ poulet e t ออกเสียงแอนะคะ แต่ว่ามันก็ a แอมันก็ใกล้กันมากนะคะ poulet poulet นะคะ โอเคแหละ คนฝรั่งเศสฟังแล้วเข้าใจค่ะ ถัดมานะคะ un lardon ก็คือยังไงอ่ะ มันเป็นเหมือนเบคอนเนี่ย มันเหมือนเป็นเบคอนที่มันมีมัน แล้วก็มีแฮม เป็นแฮมที่มีติดมันนะ แล้วเขาหั่นเป็นแบบเหมือนเป็นแท่ง เหมือนแท่งเฟรนช์ฟรายค่ะ แบบสไตล์เฟรนช์ฟราย แต่ว่าอาจจะ หั่นสั้นกว่าเฟรนช์ฟรายโดยทั่วไป นึกออกมา ถึงวาดภาพมามันก็วาดออกมาได้นึกไม่ออกหรอก ต้องเห็นของจริง นั่นแหละก็คือประมาณนั้นนะคะ un lardon ก็เป็นเบคอน เป็นแฮมที่ติดมันแล้วหั่นเป็นแท่งๆเหมือนเฟรนช์ฟรายนะคะ แท่งเล็กๆ คำถัดมาเป็น adjective นะคะ émincé e accent aigu M E N C E accent aigu émincé แปลว่าถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เช่น boulette de bœuf émincée ก็แปลว่า meatball หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วทีนี้ในที่นี้เป็น adjective ใช่ไหมคะ émincé ถ้าเกิดขยาย boulette de bœuf boulette เป็นคำนามเพศหญิง émincé ก็ต้องเติม e ต่อไปเราจะมาดูรายการพิซซ่านะคะ ชื่อนี้ก็คือเป็นชื่อที่เขาตั้งมาแล้วแต่ร้านนะคะ เขาจะใช้ชื่อว่าอะไร แต่เรามาดูความสำคัญอยู่ที่ส่วนประกอบ เวลาเราดูรายการอาหารถูกไหมคะ เราก็ต้องดูว่ามันมีส่วนประกอบอะไรที่เราต้องการเราอยากได้นะคะ มาดูชนิดแรกที่เขาเสนอมาในรายการอาหารนี้นะคะ Saumon S R U M O N saumon R U ออกเสียง O นะคะ saumon ก็แปลว่าปลาแซลมอนนั่นเอง ส่วนประกอบก็มี crème fraîche légère française ก็คือครีมสด légère เป็นคำขยาย แปลว่า light ค่ะ แบบบางเบาเบาๆนะคะ française ก็คำขยายเหมือนกัน crème fraîche เป็นคำนามเพศหญิง ดังนั้น légère ก็เป็นขยายเพศหญิงก็ต้องมี e เห็นไหมคะ française ก็ลงท้ายด้วย e นะคะ ส่วนประกอบถัดมา โมซาเรลล่าเป็นชีสชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นชีสอิตาเลียนนะคะ ไม่ใช่ของฝรั่งเศส ถัดมา saumon fumé ก็คือปลาแซลมอนลมควันนั่นเอง fumé แปลว่ารมควันนะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายใน saumon นะคะ พิซซ่า au saumon pomme de terre คืออะไรอะมันฝรั่ง มันฝรั่งนั่นเองนะคะ มาดูพิซซ่าชนิดที่ 2 ที่เขานำเสนอนะคะ Extravaganza ประกอบไปด้วยซอส tomate อันนี้เป็นพิซซ่าที่มี base เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ซอส tomate ซอสก็คือซอสนั่นเอง มอสซาเรลล่าก็ชีสอิตาเลียนนะคะ เปปเปอโรนีอันนี้เป็นไส้กรอกอิตาเลียน ที่เป็นไส้กรอกอิตาเลียนเคยได้ยินเลยเนอะเวลาไปพิซซ่าฮัทอะไรอย่างนี้ก็มีนะเปปเปอโรนีแล้วก็มี jambon ก็แฮมนะคะ champignon เห็ด oignon ก็หอมหัวใหญ่ poivron ก็พริกหวาน พิซซ่าแบบที่ 3 นะคะ quatre fromages ก็มี base เป็นซอส tomate มอสซาเรลล่า chèvre chèvre ก็เป็นชื่อ fromage ชนิดหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ Roquefort อันนี้ก็เป็นชื่อ fromage Emmental ก็ชื่อ fromage เช่นกัน พิซซ่าชนิดสุดท้ายนะคะ ที่เขานำเสนอในเมนูนี้นะคะ Hawaïenne poulet base ก็เป็นซอส tomate มอสซาเรลล่า poulet rôti ananas ananas ก็คือสับปะรดนะคะ ถ้าเป็นเดี่ยวๆ เป็นเอกพจน์เขาจะออกเสียงว่า ananas แต่ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์ก็ออกเสียงว่า ananas ออกได้ทั้งสองอย่างค่ะ ananas ananas ได้ทั้งสอง ทีนี้มาดูที่ข้างล่างเป็นรายละเอียดของราคานะคะ taille ก็คือไซส์นั่นเอง T A I L L E taille taille M taille L เป็นขนาดนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ข้างล่างขนาดก็คือเป็นราคา 16.9 กับ 22.9 16,90 กับ 22,90 นะคะ แล้วก็จะเห็นเขาเขียนโปรโมชั่น ในพวกในเมนูใน la carte เนี่ย เราก็ต้องดูมันจะมีรายละเอียดพวกอย่างนี้นะคะ จะเจอคำประมาณอย่างนี้ค่ะ ขนาดราคา แล้วก็อาจจะมี option พิเศษจับคู่อันนั้นคู่กับอันนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในที่นี้เขานำเสนอว่า une pizza achetée une pizza offerte จะเห็นว่าune pizza achetée จะมีตัว e เพราะว่าพิซซ่าเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ต้องไม่ลืม ดังนั้นเวลาขยายคำขยายก็ต้องผันรูปตามสิ่งที่ไปขยายนะคะ ดังนั้น acheter ก็เติมตัว e เข้าไป pizza offerte ก็เหมือนกัน ก็เติมตัว e เป็น offerte ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเพศชายก็จะออกเสียงว่า offert ก็คือไม่มีเสียงตัว te นึกออกไหมพอมันไม่มีตัว e ปุ๊บเนี่ย ตัว t มันไม่ออกเสียงไงแต่พอมีตัว e เนี่ย ต้องออกเสียงตัว t t e t offerte นะคะ une pizza achetée une pizza offerte ก็แปลว่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเองนะคะ acheter แปลว่าซื้อ offert ก็แปลว่าให้ฟรีอ่ะ ก็คือเสนอให้อ่ะนะคะ โอเค งั้นก็จบคำศัพท์แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มบทสนทนากัน สถานการณ์ก็คือเป็นบทสนทนาระหว่างพนักงานร้านพิซซ่ากับลูกค้าที่โทรไปสั่งทางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์สมมุติก็คือบทสนทนายาวรวดเดียวไปเลย แล้วก็จะมีการอธิบายหลังทีละประโยคหลังจากจบบทสนทนา เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
Pacman Pizza, bonjour.
Bonjour, je voudrais passer une commande, s'il vous plaît.
Livraison à emporter.
Livraison, s'il vous plaît.
Votre nom, s'il vous plaît.
Lamare, L-A-M-A-R-E.
Votre adresse et numéro de téléphone.
8 rue de Seine, 08 95 33 22 59.
D'accord, que désirez-vous? Je vous écoute.
Une quatre fromages, une extra gorgonzola sans oignon en taille M, toutes les deux, s'il vous plaît.
Voulez-vous autre chose?
C'est tout?
Ça vous fait 16,90 € et ce sera prêt dans 30 minutes.
Merci, à tout à l'heure.
À tout à l'heure, merci.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละประโยคนะคะ ก็เริ่มจาก vendeur ก็คือพนักงานขายนะคะ ก็คือในสถานการณ์นี้ก็คือรับโทรศัพท์มาใช่ไหมคะ เขาก็จะกล่าวสวัสดี แล้วก็บอกชื่อร้านเขา Pacman Pizza Bonjour จากนั้นคนที่โทรมาสั่งอาหาร ก็จะต้องตอบว่า Bonjour je voudrais passer une commande s'il vous plaît ก็คือบอกว่า สวัสดี ฉันต้องการสั่งอาหาร s'il vous plaît ก็คือใส่เพื่อความสุภาพนะคะ เหมือน please ในภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นพนักงานร้านพิซซ่าก็จะถามว่า livraison ou à emporter ก็คือถามว่าให้ไปส่งหรือว่าจะมารับ à emporter ก็คือมารับนะคะ ก็คือสั่งโทรสั่งไว้แล้วเดี๋ยวคนลูกค้าก็ไปรับที่ร้าน ส่วน livraison ก็คือไปส่งที่บ้านตามบ้านเลขที่นะคะ ตามที่อยู่ นี่ลูกค้าก็ตอบว่า livraison s'il vous plaît ก็ส่งที่บ้านค่ะ please นะคะ แล้วก็พนักงานก็ถามว่า votre nom s'il vous plaît ขอทราบนามสกุลของคุณ ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาถ้าใช้คำว่า nom คือนามสกุลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อตัวเนี่ยคือ prénom P R E accent aigu N O M prénom เวลาเขาถามโดยทั่วไปเขาจะถาม nom ดังนั้นเราก็บอก nom เข้าไปนะ บอกนามสกุลเข้าไป คราวนี้ลูกค้าก็บอกว่า Lamare แล้วก็สะกดให้เขาฟัง L A M A R E นะคะ จากนั้นพนักงานขายเขาก็จะถามว่า votre adresse et numéro de téléphone ก็คือแปลว่าที่อยู่นะคะ address แล้วก็ numéro de téléphone ก็คือเบอร์โทรศัพท์ สังเกตดีๆนะคะ address เขียนต่างจากภาษาอังกฤษนะคะ มี d ตัวเดียว แล้วก็มี e ลงท้าย ต่อมา ลูกค้าก็ตอบไปบอกบ้านเลขที่แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ดังนี้นะคะ 8 rue de Seine แล้วก็ 08 95 33 22 59 ก็คือการบอกเบอร์โทรศัพท์ที่ฝรั่งเศสเนี่ย มันจะเป็นเลขเนี่ยค่ะ 10 ตัวนะคะ ก็จะบอกทีละ 2 แบ่ง 2 แบ่ง 2 แล้วก็บอกไปตามจำนวนนะคะ ทีนี้พนักงานขายก็จะบอกว่า D'accord, que désirez-vous? Je vous écoute. เขาก็คือ d'accord ก็แปลว่าโอเคนะคะ เหมือนคำว่าโอเค Que désirez-vous ก็คือเหมือนกับ คุณอยากอะไร คือต้องการอะไรนะคะ Désirer ก็มาจาก verbe désirer นะคะ ลงท้ายด้วย er à l'infinitif แล้วก็ je vous écoute ก็คือฉันฟังคุณอยู่ écoute ก็ verbe écouter นะคะ ทีนี้ลูกค้าก็จะบอกว่าต้องการอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าคนนี้เขาก็บอกว่า Une quatre fromages et une extravaganza sans oignon. En taille M toutes les deux, s'il vous plaît. ก็คือ พิซซ่า quatre fromages นะคะ ชื่อของพิซซ่า แล้วก็ quatre fromages 1ชิ้น เสร็จแล้วก็ extravaganza ก็ชื่อของพิซซ่าเหมือนกันนะคะ 1 ชิ้น แต่เขาบอกว่า sans oignon ก็คือ extravaganza เนี่ยในสูตรของเขาเนี่ยมันมี oignon ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยลูกค้าคนนี้เขาไม่อยากได้ oignon เขาบอกว่า sans oignon ก็คือไม่ใส่หัวหอมนะคะ oignon ก็คือหัวหอมใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้เราเรียนในคำศัพท์นะคะ แล้วเขาก็ระบุว่า en taille M toutes les deux ก็คือไซส์ขนาด M อะนะคะ ก็คือขนาด M ทั้งสองอันเลย แล้วก็ใส่อย่าลืมว่าใส่ please เพื่อความสุภาพนะคะ จากนั้นพนักงานขายก็จะถามต่อว่า Voulez-vous autre chose? ต้องการอะไรอีกไหม หรือไม่เขาก็อาจจะถามว่า ça sera tout? เอาแค่นี้ใช่ไหม ทีนี้ลูกค้าก็จะตอบว่าC'est tout ก็คือพอแล้วเท่านั้นพอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรอย่างอื่นอีก เราก็บอกเขาไปนะคะ ว่าต้องการอะไรอย่างอื่นอีก แล้วพนักงานขายเขาจะบอกว่า Ça vous fait 16,90 € et ça sera prêt dans 30 minutes. อันนี้ก็คือลูกค้าเขาไม่เอาเลยใช่ไหม เขาก็เลยคิดเงินละ คนขายเขาก็คิดเงินก็บอกราคามา การอ่านจำนวนตัวเลข เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ça sera prêt dans 30 minutes ก็คือ จะ เรียบร้อยใน 30 นาที ก็คือจะไปส่งถึงบ้านคุณใน 30 นาที แล้วทีนี้ลูกค้าก็ตอบว่า Merci, à tout à l'heure. À tout à l'heure ก็คือการที่บอกว่าโอเค งั้นก็เดี๋ยวพบกันตามที่นัดนะ à tout à l'heure ก็คือ เวลาที่ว่าไว้ประมาณนั้นถ้าแปลตรงตัวนะ พนักงานขายก็บอกว่า à tout à l'heure merci ก็เหมือนกันก็ขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็มีวลีอีกวลีหนึ่งนะคะ ที่ใช้แทน à tout à l'heure ได้ก็คือ à tout de suite ก็คืออีกแป๊บหนึ่งเจอกัน อันนี้คือแป๊บมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงลองโทรไปสั่งพิซซ่ากันดูนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.